หมายสงครามมันตั้งวันไม่ได้ถึงมา วันที่หนึ่งวันสามเดือนสองเศร้าห้าแม่นตีเดือนสี่หมื่นสามคำมาตั้งหนึ่งในค่ะอ้อ อันสาว Jao mongmit อ่าไลมิตตาถึงอ่าปะเล่งไปเล่งเอาเขาบอกไม่เอาเขาอ่ากูตีกูตังกูวันกูเมืองอันพี่น้องใต้เฮาอยู่สังเสาในซึ่งเมืองเขตั้งเสียงเจนั่นอันไรหลุดไรตั้นมาแผ่นแคบหมักหินตาสื่อในชิมแลนาวางชิมจองตาเวงลังเครือในเมืองในตาเฮาตีเอาเงินหลุเงินตานในที่มีตอนตาสองนิ้ววันไหนคะอ๋อ หมายหนึ่งในเดเป็นเงิน อ่าตอนตาแคบหมักหินในตีดูอากับตันถึงเจ้าเสียเฮาวันไหนคะอ๋อหมายสองมาในสั้นอ่าเตมีเงินอันเจ้าตาหน้าเขาดูด้านมาปุนตาก่อสร้างสิมนั่นอ่าในก็ตีเอาดูเอาด้านบันทำดีเจ้าเสียเฮาวันไหนคะอ๋อ เงินอัน หนูเงินอันปะเล่งไม่เล่งเอาเขาตะกาวเขาเจ้าตาหน้าเขาได้หลู่ไล่ด้านมาแค่หมักเห็นในในเตไลอยู่เงินมัน ปากใบเจ็ดสิบแสนวันไหนคะอ๋อเงินที่อันไลเอา ซึ่งหมักเห็นกว่าแต่ว่าถึงมาปีเฮาลังเคยในสั้นปีแมนอยู่ หนึ่งปากห้าสิบหกแสนสี่หมื่นวันไหนคะอ๋อปีแมนอยู่หนึ่งปากห้าสิบหกแสนสี่หมื่นวันไหนคะอ๋อเงินอันที่กุดเหลือในสั้นตีมีอยู่สิบสามแสน หกหมื่นวันไหนคะอ๋อเงินกุดเหลือสิบสามแสนหกหมื่นวันไหนคะอ๋ออันในในเงินกาหมักหินในเดียวยุกหลู่ยอด้านถึงตามดีเจ้าเสียเฮาขายาว สาธุสาธุสาธุ เอาค่ะเลยสิในทางก็สมีมาแทง อันเป็นเงินหลุมเงินตันอันเจ้าตานาเขาอ่าหลู่ตันมาปุ่นตาก่อสร้างสิ่งนั้นซ้ำในไล่อยู่เงิน อ่าไล่อยู่เงินแค่ หมื่นปลายสองเหงนะคะอ๋อมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินมาซ้ำไล่อยู่ อ่าเจ็ดสิบแสน แปดหมื่นหกเหงวันไหนคะอ๋อเงินหลงเงินด้านปุ่นตาก่อสร้างสิมในไล่อยู่เจ็ดสิบแสนแปดหมื่นหกเหงจ้าวันไหนคะอ๋ออันนั้นก็ตียุกอยู่ยอดด้านถึงตำตีเจ้าสาลงเฮาเจ้าสาจองกอเงินหลงเงินด้านเฮาในตั้งเสียงดังหมดอ่าโมปกันตั้งก็เลยหลู่ตั้งสองปอกมาปอกกันได้ก็สามปอกไหนตีเมียนเงินกว่า อ่า สามปากไปแล้ววันไหนคะแสนป้องมันสามปาก อ่าสองแสนเนี่ยวันไหนคะอ๋อกูก็กูก็นะและอนุโมทนาโหมซ้อมซ้อมตาหน้าผาผามันมันเสกำค่ะ สาธุสาธุสาธุ หรือสิ่งนั้นกาทางก็อ่อนกันเป้าตัว อ่าหมักหินเฮาค่ะเนาะหมักหินก็อ่ากาต่างมันได้ตีเขาถึงมาวันมือในวันไหนคะอ๋ออ่อนกันอ่าเป้าตัว อ่าแค่หมักหินทั้งผังมันสีกำคาเป้าหมซ้อมซ้อมตาหน้าผาผามันมันสีกำคาฮาไลโฮมกินโฮมหลู่กันกว่าแทงปียาวข้าหึงทางสีกำคาสิมเฮาคาก็ตึกเฮ็ดสร้างอยู่เนี่ยแหละอ่าอันนั้นก็ถ้าใครโฮมหลู่โฮมต้านเนี่ยก็โฮมหลู่โฮมต้านซ้อมเสาเขาลายอยู่ค่ะอ่าหรือเสนั่นก็ฮาไลโฮมหลู่โฮมต้านต่อปออ่าหยาดน้ำหลู่ต้านกว่าวันไหนก็อ๋อย้อนพินหมอกถึงกูก็กูก้นตั้งเสียงคาหมายสงฮาไลอยู่ดีมีเงินมีคำมีศีลมีธรรมไรเปียวเปียวมนมนต่อทนโจสุดปานในต่อพระหอถึงเมืองคำหานิกปันกันตั้งเสียงสีกำคาเจ้าดานาดังเซอไฮมนเซอต้นเตอเสินกัดเย็น
วันเมื่อไหนวันที่หนึ่งวันสามเหลินสองเหงเศร้าหา เมียนตีเหลินสีหมายสามคำ แคบหมักหินขาว อันเฮาตีสื่อ ในสิมแลในวางสิมนั่น หอดเผียวมาถึงตีจองโตเวงลางคือเฮาเย้าหลีงามว่าในคะออ อันหันอยู่ย่ำเหลียวใน เป็นแคบหมักหินขาวๆตาตีสื่อในสิมแลนอกสิมตีจองโตเวงลางคืออันเจ้าตาหน้าปอเล่งแม่เล่งเอาเขาปอออกไม่ออกเอาเขาพี่น้องไต้อย่าอยู่สร้างเศร้าในจึงเมืองเขกูตีกูตั้งโฮมหลู่โฮมตานมานั้นวันไหนคะออ ฮะเลยโฮมส้มส้มตาหน้าเผอเผอมันมันค่ะ เพราะว่าอะไรหันเนี่ยไหนก็อ๋อตาหน้าเฮาอันเฮาลูกาหมักหินนั่นเออฮอดถึงมาดีจ้องโตเวงลางเคยเอาเนี่ยฮะเลยหันเสียวเลยฮะเลยส้มส้มตาหน้าเผอเผอมันมันค่ะน้อง หรือสินั่นกาแทงก็ฮะเลยเขาเป็นตาหน้าปรมีกำซูมังหยันโพญานนิกปานกันเสียมกาแลโซกาไปไลถึงนิกปานก็ฮะเลยเป็นก้นหลีผีมญาติเนี่ยฮะเลยอ่อนกันย้อนสู้เอา หนังกลางเจอเผอมันนั่นสีกำคามาสูงดังเสียงคาออ